อ่ะ สวัสดีนะครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านทางมาแล้วก็เป็นผู้ติดตามของช่องเราด้วยนะครับกราบสวัสดีนะครับ ก็หลังจากที่ผมห่างหายไปอีกนานเช่นเคยนะครับที่มามาไปไปแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตาม ทางช่องของผมมาเป็นอย่างดีนะครับก็ หลังจากที่ผมได้อ่าน feedback ไปในตอนที่สามสิบสามนะครับผมแล้วก็ได้ลงคลิป สรุปไปนะครับผมผลตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมต้องขอบคุณ แฟนๆรายการของผมด้วยนะครับอ่าพูดสรุปอีกแหละ <laughs> อ่ะเราก็ผมไปอ่านมาแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับที่ให้ feedback กลับมานะครับผมมันเป็นมันสำคัญจริงนะครับสำหรับคนทำอย่างผมเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ดูนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันไปถูกทางหรือผิดทางนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมผมขอแก้ตัวอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่อ่านตอนฟังขอแบบฟังตอนที่สามสิบสามแล้วรู้สึกขัดใจนะครับผมอยากให้ฟังเวอร์ชันนี้อีกครั้งนะกันผมจะทำให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็จะกลับมาพากย์เสียงตัวละครเท่าที่ทำได้อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ติดตามเวอร์ชันนี้อยู่ก็ต้องขอบคุณนะครับผมที่ เสนอความคิดเห็นต่างๆนานากลับมานะครับ ต่อไปนะครับผมสำหรับเรื่องอื่นๆนะครับผมอย่างเช่น มหามัคคาเทียบเทียมฟ้านะครับผมก็กำลังดำเนินการสรุปเหมือนเดิมนะครับแต่ผมอาจจะอ่าน ให้มันดีขึ้นนะครับผมไม่ใช่แบบแบบเดิมที่ในตอน จักรพรรดิอมตะจงซานในตอนที่สาม สามสิบสามนั่นเองนะครับมัน ผมว่าเองก็ น่าจะงงๆอยู่นั่นเองนะครับผมก็จะนำ ความคิดเห็นต่างๆนะครับไปปรับปรุงแก้ไขอีกเหมือนเดิมนะครับผมแต่สำหรับวันนี้นะผมมาฟังตอนที่สามสิบสามของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังอีกครั้งด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตาม ซีรีส์นี้ต่อไปนะครับผมเพราะตอนนี้เขาจบไปแล้วนะผมที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าตอนนะครับเราจะอยู่กันไปอีกยาวนานเลยนะครับผมไม่รู้ว่ากี่ปีจะจบนะครับแต่สำหรับผมเองก็พยายามไม่ทิ้งแน่นอนนะครับผม อ่าสำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว <laughs> เหมือนกล่าวเปิดอีกแหละ <laughs> เปิดทุกคลิปมาคลิปหนึ่งไปคลิปหนึ่งโอ้ชีวิต โอเคปะเราไปฟังกันเลยดีกว่าสำหรับ จักรพรรดิอมตะจงซาน ตอนที่สามสิบสาม ศิษย์พี่ใหญ่ตามไปเลยไหม เหล่าศิษย์สำนักไข่หยางมากมายที่เข้ามาหาเทียนชา พวกเจ้าตามไปข้ากับยุนเชียนจะตามพวกเจ้าไปทีหลัง เทียนชากล่าวครับ ทุกคนก็ตอบปากรับคำหลังจากนั้นคนของสำนักไข่หยางก็ก้าวขึ้นเหยียบกระบี่ของพวกเขาเหินข้ามภูเขาตามไปและมีคนจากสำนักอื่นตามไปด้วยเช่นกัน จงซานข้าเองก็ต้องการตามไปเหมือนกันแล้วเจ้าล่ะ เจ้าโซเซียงนั้นถาม อ๋อข้าคงต้องขอตัวไว้เจอกันโอกาสหน้าแล้วกัน จงซานตอบกลับออกไป อ้าวเช่นนั้นแล้วเจอกันนะเจ้าโซเซียงพยักหน้าก่อนจะกระโดดข้ามภูเขาตามพวกนั้นไป หุบเขาแห่งนี้เหล่าคนที่ได้รับบาดเจ็บเองก็ถูกช่วยเหลือออกไปจนหมดตอนนี้ที่ยังเหลือก็มีอยู่แค่จงซานเทียนลิงเอ๋อเทียนชาศิษย์อีกคนหนึ่งของสำนักขยางที่มีนามว่ายุนเฉียนและศพของชายชรา หยุนเฉียนที่เก็บแส้ปัดของชายชราและกระบี่ตลอดจนกำไลเก็บของซึ่งจงซานที่จ้องมองไปยังหุบเขารอบๆพื้นดินเป็นหลุมเป็นบ่อศิลาขนาดใหญ่แตกละเอียดและยังมีแอ่งลึกขนาดใหญ่อีกหลายแห่งนับว่าเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงอย่างมากแม้แต่จงซานเองจ้องมองออกไปด้วยความตกใจคนเหล่านี้แข็งแกร่งจริงๆในเวลานี้พวกเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยแม้แต่เทียนดิงเอ๋อเองก็ไม่สามารถจะต่อกรได้ แน่นอนว่านี่เป็นการต่อสู้ของคนที่มีระดับแก่นทองคนที่จะร่วมการต่อสู้ได้ต้องมีระดับแก่นทองเท่านั้น ลิงเอ๋อเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรศิษย์พี่ใหญ่ที่สอบถามไปยังเทียนลิงเอ๋อที่กำลังอยากรู้อยากเห็นเรื่องต่างๆได้ยินศิษย์พี่ใหญ่คุยกับนางก็ทำให้ลิงเอ๋อนั้นตื่นเต้นเป็นอย่างมากนับตั้งแต่ยังเด็กแล้วนั่นเองศิษย์พี่ใหญ่ก็นั้นเปรียบเสมือนวีรบุรุษของนางทว่าเขากลับเห็นนางเป็นเหมือนกับเด็กเล็กทว่าก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะตอนนี้นางโตแล้วนั่นเอง อ๋อจงซานและข้านั้นออกมาฝึกด้วยกันและพวกเราก็ผ่านมาที่นี่ได้ยินว่ามีการต่อสู้ใหญ่เกิดขึ้นดังนั้นจึงออกมาดู เทียนหลิงเอ๋อนั้นกล่าวออกมาด้วยความตื่นเต้น อืมเจียนชาแค่พยักหน้า ศิษย์พี่ใหญ่เรียบร้อยแล้วครับ ยุนเชียนนั้นกล่าว เห็นได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขานั้นกำลังเก็บสินสงครามนั่นเอง ดี เจียนชานั้นพยักหน้า เออศิษย์พี่ใหญ่ข้าขอไปกับศิษย์พี่ใหญ่ได้หรือไม่ เทียนหลิงเอ๋อนั้นสอบถามเทียนชาด้วยความคาดหวัง อีกด้านหนึ่งยุนเฉียนก็เห็นเทียงหลิงเอ๋อก็เลยเผยยิ้มออกมาแล้วกล่าวต่อพี่ใหญ่ของเขาว่า ศิษย์พี่ใหญ่ในเมื่อหลิงเอ๋อพูดขนาดนี้แล้วอ่ะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ อืมขอบคุณศิษย์พี่ยุนเฉียน เทียนหลิงเอ๋อนั้นเผยรอยยิ้มกว้าง <laughs> ข้ายังไม่ได้เป็นศิษย์พี่ของเจ้าซะหน่อยเจ้าต้องก้าวมาให้ถึงระดับแก่นทองก่อน ยุนเฉียนนั้นหัวเราะ เทียนชาขมวดคิ้วไปมาก่อนที่จ้องมองไปที่หลิงเอ๋อและก็พยักหน้า อืมก็ได้ เย่เทียนหลิงเอ๋อนั้นกระโดดดีใจ จงซานข้าจะไปกับศิษย์พี่ใหญ่เพื่อไล่ล่าเฮาซานเจ้าไม่จำเป็นต้องห่วงความปลอดภัยของข้านะ เทียนหลิงเอ๋อกล่าวตอบต่อจงซานที่ยืนอยู่ที่นั่น ในตอนแรกนั้นหากไม่เพราะว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ได้ไปหมดแล้วคงจะไม่มีใครเห็นเขาเป็นแน่แม้แต่ยุนเฉียนและเทียนชาเองก็ไม่มีใครเห็นเขาอยู่ในสายตาแม้แต่น้อย ยุนเฉียนและเทียนชาที่หันกลับไปมองศิษย์ใหม่ของสำนักไข่หยางทั้งคู่ต่างก็คิดว่าเรื่องนี้มันไม่จำเป็นแม้แม้แต่น้อย จงซานจ้องมองไปรอบๆจากนั้นก็หันกลับมาจ้องมองเทียนชาและยุนเฉียนก่อนจะมาอยู่ที่เทียนหลิงเอ๋อก็แล้วก็พูดว่า ไม่ ข้าไม่อนุญาต อนุญาตเหรอ การที่จงซานกล่าวไม่อนุญาตนั้นก็เหมือนกับการเทน้ำเย็นถังใหญ่ลงบนร่างของเทียนหลิงเอ๋อที่กำลังมีความสุขอยู่ มันได้กลายเป็นวันที่ฝนตกในวันที่มีขบวนพาเหรดเขาเป็นใครกันถึงได้บอกว่ามันไม่อนุญาต อะไรทำไมล่ะ เทียนหลิงเอ๋อแสดงสอบถามออกมาด้วยความหดหู่ ยุนเฉียนและเทียนชาจ้องมองไปยังจงซานท่าทางสับสนพวกเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าศิษย์ใหม่ผู้นี้จะกล้ากล่าวออกมาเช่นนี้ ไม่ให้ไปก็คือไม่ให้ไป จงซานกล่าวออกมาอย่างขึงขัง เทียนชาและยุนเฉียนขมวดคิ้วเมื่อจ้องมองไปยังจงซานที่กล่าวเสียงแข็ง เจ้าเป็นแค่ศิษย์ขั้นสามไม่ใช่หรือไสหัวกลับไปพวกเขาจะดูแลความปลอดภัยของเทียนหลิงเอ๋อเอง ยุนเฉียนขมวดคิ้วไปมา ในเวลานี้ท้ายที่สุดแล้วเทียนหลิงเอ๋อก็มีโอกาสที่จะได้อยู่กับเทียนชาจะให้นางปล่อยไปได้อย่างไรนางที่รู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างมากจนซานเองก็ดีกับนางเสมอมาตามใจนางทุกอย่างตามที่นางต้องการ ทำไมตอนนี้ถึงได้ขัดขวางนางล่ะทำไมตอนนี้ไม่เหมือนทุกครั้งกันล่ะ นางที่เม้นริมฝีปากใบหน้าหมดหวังนางจ้องมองไปยังศิษย์พี่ใหญ่เห็นได้อย่างชัดเจนว่านางต้องการจะไปด้วยจริงๆจงซานไม่ได้จ้องมองไปยังชุนเฉียนเลยแม้แต่น้อยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นศิษย์ขั้นสองทว่าจงซานก็ไม่ได้ใส่ใจเขายังคงมองไปยังเทียนหลิงเอ๋อ แล้วกล่าวว่า มันอันตรายเกินไปเขาไม่ต้องการให้เจ้าไป ไม่มีศิษย์พี่ใหญ่อยู่เขาไม่ปล่อยให้ข้ามีอันตรายหรอกเขาไม่ทำแน่ เทียนหลิงเอ๋อนั้นกล่าวพยายามที่จะโน้มน้าวจงซาน พอพอได้แล้วหลิงเอ๋อต้องใส่ใจเขาทำไมพวกเราไปได้แล้ว ยุนเฉียนขมวดคิ้วขณะกล่าว ตอนนี้หลิงเอ๋อรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากนางต้องการไปกับศิษย์พี่ใหญ่เป็นอย่างยิ่งทว่าจงซานนั้นกลับไม่ยอมให้นางไปสำหรับจงซานแล้วเขาคือเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดสำหรับนางดังนั้นนางจึงไม่ต้องการที่จะโต้เถียงกับเขาทว่านางเองในใจตอนนี้ก็ไม่ต้องการที่จะพลาดโอกาสในครั้งนี้ไปด้วยเวลานี้นางที่น่าเสียโจนเจียนจะร้องไห้ออกมานางก็จ้องมองอย่างอ้อนวอนไปยังจงซานเพื่อแสดงท่าทางน่าสงสารอย่างที่สุด กับคำพูดของยุนเฉียนกับเทียนหลิงเอ๋อก็ต้องหายใจยาวและนางก็รออย่างจดใจจ่อเตรียมจะตามเทียนชาไป ขนมกุยฮวา จงซานกล่าวออกมาในทันที คะขนมกุยฮวายุนเฉียนและเทียนชาก็ขมวดคิ้วไปมาเมื่อได้ยินคำว่าขนมกุยวา พวกเขาไม่รู้ว่าจงซานได้กล่าวขนมกุยวาออกมาเพื่ออะไรเขาพยายามที่จะโน้มน้าวเทียนหลิงเอ๋อให้อยู่ด้วยขนมกุยวาอย่างนั้นหรือ ได้ยินคำพูดของขนมกุยวาแล้วแล้วก็ใบหน้าของเทียนหลิงเอ๋อก็แสดงท่าทางเจ็บปวดออกมานางหลับตาแน่นแสดงท่าทางเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เอาละเอาละหลิงเอ๋อไปกันเถอะอย่าไปสนใจคนบ้าแม่งเลย หยุนเฉียนขมวดคิ้วไปมาและจ้องมองไปยังจงซาน เขาคิดว่าการพูดเรื่องขนมกุยวาออกมาโน้มน้าวนั้นเป็นการกระทำที่คนบ้าเขาทำกัน ซึ่งอย่างไรก็ตามนี่คือคำพูดของคนบ้าจริงๆนะหรือ นี่คือคำสัญญาของจงซานและเทียนหนิงเอ๋อก่อนที่ทั้งคู่จะออกมาจากสำนักขยางตราบเท่าที่จงซานกล่าวสัญญานี้ออกมาในเวลานั้นเทียนหนิงเอ๋อยังคิดเป็นแค่เรื่องตลกทว่าจงซานนั้นกลับกล่าวออกมาเช่นนั้นจริงๆในเวลานี้ซึ่งเทียนหนิงเอ๋อพบแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกเลยแม้แต่น้อยไม่ใช่เลย อีกซ้ำมันยังทำให้นางเจ็บปวด และยิ่งเจ็บปวดยิ่งนัก ศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่ยุนเฉียน ข้าขอโทษ ขอให้พวกท่านไปเถอะ ข้าคงไม่สามารถไปกับพวกท่านได้แล้ว เทียนหลิงเอ๋อที่ลืมตาขึ้นทันทีและหันกลับไปกล่าวกับคนทั้งสอง ฮะ หยุนเฉียนจ้องมองไปยังเทียนหลิงเอ๋อด้วยสายตาไม่อยากจะเชื่อเห็นอย่างชัดเจนว่าหลิงเอ๋อนั้นชื่นชมศิษย์พี่ใหญ่เป็นอย่างมาก เขาที่เหมือนกับวีรบุรุษของนางเพราะด้วยเหตุนั้นหยุนเฉียนจึงได้สนับสนุนนางโดยเกลี้ยกล่อมศิษย์พี่ใหญ่ ที่จะให้นางไปด้วย ทว่าเหตุการณ์กับตอนนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นนางยอมแพ้เพียงเพราะขนมกุยวาอย่างนั้นหรือ ได้ เทียนชาเพียงแค่พยักหน้ามีเพียงแค่หยุนเฉียนที่งงงวยจ้องมองไปยังเทียนลิงเอ๋อด้วยความสงสัยก่อนจะจ้องมองไปยังจงซาน เทียนชาจ้องมองไปยังจงซานชั่วครู่ขมวดคิ้วไปมาจากนั้นก็กระโดดเหินข้ามภูเขาไปโดยที่หยุนเฉียนก็กระโดดตามเข้าไปติดๆเห็นศิษย์พี่ใหญ่จากไปแล้วเทียนลิงเอ๋อก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมต่อนางเลยในเวลานี้นางก็อดกลั้นไม่อยากให้น้ำตาหลั่งไหลออกมา แต่เมื่อเห็นคนทั้งสองจากไปสำหรับจงซานก็รู้สึกโล่งใจที่เทียนลิงเอ๋อนั้นไม่ได้ตามไป พูดกันตามจริงการไล่ล่าเฮาซานนั้นเป็นเป็นเรื่องที่อันตรายเป็นอย่างมากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าแม้แต่เทียนลิงเอ๋อเองก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ส่วนจะให้เทียนชาปกป้องนางอย่างนั้นหรือโหโหโหเขาจะปกป้องนางด้วยชีวิตเลยงั้นเหรอฝันไปเถอะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำก็ตามแต่การไล่ล่าตามเฮาซานนั้นไม่ได้มีเพียงแค่แต่ศิษย์ของสำนักขยางเท่านั้นมันยังมีศิษย์จากสำนักอื่นๆอีกมากมาย เมื่อทุกคนต่างก็เร่งรีบต่างก็แข่งขันเพื่อจับตัวเฮาซานแล้วเทียนชาจะมาสามารถปกป้องนางได้ทุกครั้งเลยหรือ นับตั้งแต่จงซานนั้นสัญญากับเทียนซุนจือเขานั้นก็ตกลงจะใช้พลังทั้งหมดที่เขามีเพื่อปกป้องเทียนหลิงเอ๋อเอาไว้แม้ว่าเขาจะไม่ได้สัญญาเอาไว้ก็ตาม ทว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้เทียนหลิงเอ๋อนั้นเข้าไปเสี่ยงอันตรายได้อยู่ดีหลังจากที่ทุกคนจากไปจงซานก็ทำการตรวจสอบศพของชายชราที่ถูกสังหารไป ยุนเจียนทำการริบสมทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปแล้วก็จริงทว่าจงซานเองก็ยังเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสนใจความเป็นจริงแล้วจงซานพบเรื่องบางอย่างที่ผิดปกติ ชายชราคนนี้นั้นเป็นขันที จงซานสามารถยืนยันได้อย่างแน่นอน ซึ่งในความเป็นจริงอันนี้เองมันกลายเป็นว่าเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะเป็นขันที จงซานแทบไม่อยากจะเชื่อเลยแม้แต่น้อยเขาเป็นขันทีจริงๆหรือเป็นเพราะว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งในวิชาที่เขาต้องฝึก หรือว่าชายชราคนนี้ได้รับบาดเจ็บมากกันแน่ จงซานนั้นไม่สามารถบอกได้เลยเขาก็ลุกขึ้นก่อนจะหันหน้าไปยังทีหนิงเอ๋อซึ่งตอนนี้นั้นเขาก็พบว่าดวงตาของนางนั้นแดงกล่ำและกำลังร้องไห้กับความไม่ยุติธรรมกับที่นางได้รับ เมื่อเห็นท่าทางของเทียนหนิงเอ๋อแล้วจงซานก็ถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะรวบรวมความคิดแล้วก็บอกออกไปว่าหลิงเอ๋อ แต่ไม่รอให้เขาพูดจบด้วยซ้ำที่หลิงเอ๋อก็ตะโกนใส่จงซานพร้อมร้องไห้ออกมาว่า จงซานข้าเกลียดเจ้า ก่อนจะหันหลังกลับ ที่หลิงเอ๋อก็ได้ก้าวขึ้นไปบนผ้าแพรไหมสีแดงลอยออกไปทันที เห็นเหตุการณ์ออกมาเป็นเช่นนั้นจงซานก็ได้แต่ส่ายหน้าออกมาก่อนจะเผยยิ้มขมขื่นและเร่งรีบตามนางไป จงซานที่ตามออกไปนั้นเองก็ไม่ได้รู้เลยว่า ไม่ไกลออกไปนั้นในเวลานี้มันมีสายตาอยู่สามคู่กำลังมองพวกเขาอยู่ และคนพวกนั้นก็คือจงตีหลิวหมิงและหวังกุยนั่นเอง